ภูเขาไฟเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทรงพลัง และน่าทึ่งที่สุดในโลกด้วยพลังจากใต้พิภพที่สามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมนุษย์อย่างมหาศาล บางภูเขาไฟที่ยังไม่ระเบิดในปัจจุบันกลับถูกจับตาว่ามีศักยภาพในการระเบิดครั้งใหญ่ในอนาคต ซึ่งอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติที่ส่งผลกระทบทั่วโลกในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ เจ็ด อันดับภูเขาไฟที่รอการระเบิด พร้อมเหตุผลว่าทำไมภูเขาไฟเหล่านี้ถึงอยู่ในรายชื่อของนักวิทยาศาสตร์กันค่ะ หนึ่ง ภูเขาไฟเยลโลสโตนประเทศสหรัฐอเมริกา ภูเขาไฟยักษ์ ใต้ผืนดินในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน มีลักษณะเป็นซูเปอร์ภูเขาไฟ ที่เคยระเบิดครั้งใหญ่เมื่อประมาณ หกแสนสี่หมื่น ปีก่อน นักธรณีวิทยาพบว่ามีแรงสั่นสะเทือนและความร้อนใต้พื้นดินที่เพิ่มขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หากเกิดการระเบิดขึ้นอีกครั้ง อาจทำให้เกิดเถ้าภูเขาไฟปกคลุมพื้นที่กว้างหลายพันตารางกิโลเมตร ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศและชีวิตมนุษย์ทั่วโลก สอง ภูเขาไฟปินาตูโบ ประเทศฟิลิปปินส์ ภูเขาไฟปินาตูโบ เคยระเบิดครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ การระเบิดในครั้งนั้นทำให้เกิดเถ้าถ่านหนาแน่นกระจายไปทั่วโลก และลดอุณหภูมิโลกลงประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส แม้จะสงบมาหลายปี แต่ปินาตูโบยังคงมีพลังงานสะสมใต้ดินที่น่ากังวล สาม ภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น ภูเขาไฟที่เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นนี้ไม่ได้ระเบิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด แต่การศึกษาพบว่ามีแรงดันภายในที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความใกล้ชิดกับเขตเมืองใหญ่ เช่น โตเกียว ทำให้การระเบิดของภูเขาไฟฟูจิในอนาคตเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและเศรษฐกิจอย่างมหาศาล สี่ ภูเขาไฟวิสุเวียส ประเทศอิตาลี วิสุเวียสเป็นภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงจากการทำลายเมืองปอมเปอีในปีคริสต์ศักราช เจ็ดสิบเก้า และยังคงเป็นภูเขาไฟที่มีพลังงานสะสมสูงที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นกิจกรรมที่ผิดปกติในพื้นที่ และการระเบิดครั้งใหม่อาจส่งผลกระทบต่อชาวเมืองเนเปิลที่อยู่ใกล้เคียง ห้า ภูเขาไฟโปโปกาเตต เม็กซิโก ภูเขาไฟโปโปกาเตต หรือ เอลโปโป เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคงมีการระเบิดย่อยอยู่เรื่อยๆ ในเม็กซิโก การระเบิดใหญ่ในอนาคตอาจกระทบต่อประชากรในกรุงเม็กซิโกซิตี้ ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง เจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้น หก ภูเขาไฟซานตามาเรียประเทศกัวเตมาลา ซานตามาเรีย เคยระเบิดครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ซึ่งเป็นหนึ่งในการระเบิดของภูเขาไฟที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ปัจจุบันยังคงมีการปะทุของภูเขาไฟที่นักวิทยาศาสตร์ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เจ็ด ภูเขาไฟมาราปี ประเทศอินโดนีเซีย ภูเขาไฟที่มีการปะทุบ่อยที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นของอินโดนีเซีย มาราปีมีการระเบิดครั้งใหญ่หลายครั้งในอดีต และยังคงมีการปล่อยควันและเถ้าอย่างต่อเนื่อง ภูเขาไฟทั้งเจ็ดลูกนี้ มีศักยภาพในการระเบิดครั้งใหญ่ในอนาคต ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับโลกการศึกษาภูเขาไฟและการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเตรียมพร้อม และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการระเบิด นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังคงติดตามการเปลี่ยนแปลงของภูเขาไฟเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพยากรของมนุษยชาติให้ปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ